ขึ้นมาก่อน เป็นแขก
โหยอดอวบๆอ่อนๆเลยทุกคนดูนี่ นี่ทุกคนดู เนี่ยเราก็จะตัดทุกคนตัดออกไป แล้วก็หนวดนะ นี่ก็จะตัดอย่างนี้ ชึบนะครับ ตัดหนวดมันออกไปหนวดแก่ๆเขาเรียกหนวดแก่นะ ซึ่งหนวดอ่อนที่อยู่ตรงนี้เราไม่ตัดเรากินได้นะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็ได้มายัง บ้านสวนนะทุกคนนะข้างหลังผมนี่เลยในบ้านสวนแต่ยังไม่ใช่หลังนี้นะครับผมเป็นบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งที่อยู่บนเนินเขานะทุกคนนะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่บ้านเนินเขาหรือว่าบ้านสวนนะครับผม นะมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเพราะว่า ลูกหลาน ผมก็ไม่สบายนะผมนะ ผมก็เพิ่งว่างเพิ่งวันนี้นะครับทุกคนนะมีเสียงลงมาแล้ว นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราเดินขึ้นไปดีกว่านะ พรานใหญ่ตะโกนเรียกผมแล้วนะครับผมนะนี่ก็บ้านพรานใหญ่ข้างหลังผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่นู่นที่บ้านเนินเขานะครับผม
แต่งตัวอย่างกับทหารญี่ปุ่นอย่างนั้น
บ้านเดินป่าไง
ก็ยังกับทหารญี่ปุ่นเลย
เดาะทำไมมันรั่ว
สังกะสีมันรั่ว
จะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนสังกะสีเหมือนกัน
แล้วเขาตามไอ้เขามุ้งแต่
อืม
ตาตาเขา
เดี๋ยว
ไม่ชื่อเลยนะ
ซื้อเอง
อ๋อ
900กว่าบาท900
แบบที่ของไอ้ดิดอะนะ
ใช่
เตะ
ใช่ไหม
เตะ
ใช่
มันกะเป๊ะแล้วฟูกมันนะยาวขนาดไหนไม่รู้อะกะให้5 ศอกพอดีเป๊ะเลย
6 ฟุตอะ
ไอ้ยันตะนานรั่วแล้วหมอ
ไม่รั่วแล้ว ถ้ารั่วก็ พันใหญ่ต้องจัดการแล้วล่ะ
อืมใช่
วิศวะมันคำนวณผิดไง
ปัญหาเล็กๆน้อย
วิศวะคำนวณผิดอ่ะ
ใช่ ได้เลยวิศวะเนี่ย
เราเป็นแค่กรรมกรนะ
กันดูเลย
โอ้พี่หมอ แต่วิวมันสวย
นี่แหละเป๊ะเดี๋ยวต่ออีกเนี่ย เอาแบบโล่ง
เดี๋ยวลูกขี้กันเลยมาฟักทองไปไหนหมดแล้ว
ฟักทองไป
ฟักทอง
ไปหมดแล้ว
พริกอย่างเดียวไอ้เหี้ยฟักทองไม่ได้แดก ไม่ออกลูก
ก็กินยอดไง
ยอดขายไปหมดแล้ว
อุ้ยต้นหนึ่งอันนั้นนะ
เฮ้ย
ต้นนั้นกินยอดได้ปะ
วันนี้กูไปหาหน่อไม้เจอไอ้เห็ดยักษ์ว่ะ
ได้แจ็คถ่ายรูปนะ
อ่ะใจยัง
โอเคสี่ขีดอ่ะ
ครึ่งโลอ่ะเกือบครึ่งโล
อันนี้เนี่ย อันนี้กินยอดได้ปะฟักทองนั้นอ่ะ
ได้ ใช่นู่นยังเหลือ
นู่นเลยเต็ม
หมดหรือเปล่ามูดเทไปเลยหรือเปล่าเอออุ้ย
น้ำหมอ
ไม่ใช่ไอ้นู่นไม่ไอ้นู่นไม่ให้เอานู่นท้ายๆอะไรเนี่ยมันมีเหลืออยู่
เดือดลงไปเก็บ
จะเอาไปกินเหรอ
มันจะทำกินที่นี่ไง
มันกินง่ายแกงเนี่ย
อ๋อจะแกงมีเยอะแยะนู่นนะพวกว่านู่นท้ายไร่
กินน้ำสดน้ำสดน้ำแกง
เฮ้ยใส่เห็ดอ่ะเอาเห็ดมาวะ
เห็ดไหนอ่ะ
เห็นมันมาน้ำพริกนะครับ
เห็ดที่บ้านนะ
เออ
ใส่ครึ่งตัวนี่เฮียมันจะกินหมดเหรอวะต้อง3-4 ขีด เห็นน้ำพริกมันกินหมดเหรอ น้ำพริกก็
ใส่ครึ่งตัว
น้ำพริกถ้วยนี่น้ำพริกเห็ดอย่างเดียวไม่ต้อง
เห็ดดอกเดียว
เห็นเป็นตัวแล้วไอ้เนี่ย
โอ้โห เห็ดดอกเดียวนี่มันกินกูให้มันกินคนเดียวเอามันกินหมดป่ะ
หมดหมดอยู่แล้วไรดอก
ครึ่งโลนี่นะ
กินเป็นกิโลยังกินหมดเลย ไอ้นั่นแค่ดอกเดียวแล้วชิมไม่กี่คำก็หมด
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวให้มึงกินคนเดียวอย่างนั้นนะ
เต้โลหนึ่งก็ไม่พอหรอก
ไอ้ กินจะอ้วนเลย เมียก็ผอมผอม
แล้วก็เลยมันหรอพี่
นะ
เลี้ยงเมียไม่ดี
บ้านเราเตียว
อะไร
ต้นเนี้ย
ไอ้นี่ตระกูลไม้หอม
ที่น้ำมูเนี่ย
แต่ไม้หอมน้ำ
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักเสร็จแล้วนะครับผมลุงพันใหญ่นี่ก็ได้กลับบ้านเข้าหมู่บ้านไปแล้วนะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับแทนนะครับผมนะนี่ ตอนนี้เราก็อยู่บนบ้านนะครับผมบ้านบนเนินเขาเลย <coughs> ก็จะเทียบภูเขาฝั่งนู้นได้ครับผมนะมันก็จะเห็นมุม ความสูงก็จะเท่ากับยอดต้นหมากนะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับผมก็ฟ้าหลังฝนนะ ก็ไม่เห็นหมอกนะไม่รู้พรุ่งนี้เช้าอาจจะมีหมอกหรือเปล่าก็ได้นะตัว บริเวณข้างหน้าเนี่ยถ้ามีก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับผมนะ นี่แล้วก็มาดู บ้านนะทุกคนนะก็เป็นเขาเรียกว่าบ้านกะเหรี่ยงหรือว่าเป็นบ้านที่คล้ายๆพื้นบ้านนะครับผมพื้นเมืองของชาวกะเหรี่ยงนะครับผมล้านนานะครับ
ร้านน้ำวะ
นะ
ร้านน้ำในภาคเหนืออะไรบ้า
<laughs> นั่นแหละมันต้องเติมให้ไงมันจะได้ดูดี นะมันจะได้ดูโบราณหน่อยนะผมก็พูดไม่ค่อยเป็นนะครับผมเป็นเขาเรียกว่า แบบเขาเรียกว่าแบบพื้นบ้านนะครับพื้นถิ่นสมัยก่อนนะครับนะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนี่นะครับผมก็บ้านสมัยก่อนหรือว่าพื้นบ้านนะครับผมพื้นถิ่นสมัยก่อนนะ ก็เขาจะใช้ตอกมัดแบบนี้นะครับคนนะนี่เขาเรียกว่าตอกนะหรือว่ามันเป็นไม้ที่เขาผ่ามาจากไผ่นะทุกคนนะผ่ามาเป็นตอกแบบนี้นะครับผมนะเอาไว้มัดนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมแล้วก็ พวกใบลานหรือใบกระเพาะเนี่ยนะครับผมแต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับเขาก็ เอามานะครับมาถากนะทุกคนมันจะถากใช่ไหม มันจะถากเห็นไหมตรงนี้มันจะมีตรงนี้ไม่มีเห็นไหมมันจะ ถากไปมาผมก็เรียกไม่ถูกหรอกแล้วพื้นที่ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย นะครับผมตอกเขาก็ถากไปมาจนสุดนะครับตรงปลายมันเนี่ย เขาก็จะเอาตอกนะผมนะนี่ครับผมหรือว่า ไผ่เนี่ย นะครับผมนะ มามัดให้แน่นนะครับผมก็บ้านหลังนี้ ใช้จากวัสดุธรรมชาติเนี่ย 99% นะอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็เป็นตะปูนะครับผม
ใช่ ใช่99%
ตะปูนะครับผมตะปู
ที่เหลือก็เป็นตะปู
นี่พี่แทนนะ
ตะปูก็จะเป็นจะใช้ ไอ้ตรงที่มันเป็นคานนะ
ครับผม
เป็นคานที่แบบต้องรับน้ำหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะเพราะว่าถ้ามันใช้แบบวัสดุสมัยก่อนคือมันต้องทำนานนะ
ๆมันต้องใช้หวายไงแต่เราไม่มีหวาย
ใช่ว่า ครับ ลุงพันใหญ่ตะโกนเรียกนะทุกคน นี่ขับรถขึ้นมานี่แล้วก็โรงครัวเนี่ยเขาจะใช้พื้นแบบนี้นะทุกคนเป็นรูๆเพราะอะไรนะครับ
ไม่ซีกไม่ซีก
ไม่ซิ่งนะเพราะอะไรครับผมตอนกินข้าวเนี่ยสมมุติว่า คนพื้นบ้านนะครับดั้งเดิมเนี่ยเขาจะใช้มือใช่ไหมในการทานข้าวเนี่ย มันก็จะมีตกลงมาบ้างนะทุกคนนะพอเรากินข้าวเสร็จเขาก็จะใช้
เขาหกนะ
ไม้ฝาดหรือผ้าคีริ้วนี่ปาดลงไปเลยนะครับผมนะ จะได้ตกตรงร่อง
เต้รู้ได้ไงเนี่ย
นะครับนะ
เต้รู้ได้ไง
ก็บ้านผมเคยอยู่บ้านแบบนี้มาก่อนนะฮะ
โอ้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเตาไฟนะทุกคนทีแรกว่าจะมาหุงข้าวทำกับข้าวที่นี่แต่ทีนี้มันยังไม่พร้อมเรื่องน้ำ
ครับ น้ำด้วยแล้วก็ฟืนด้วยไม่มี
แล้วก็ฟืน เนี่ยก็พอมีนิดหน่อยตรงนี้นะครับแต่ว่าน้ำมันไม่มีนะต้องแบกน้ำจากเขาซึ่งตอนนี้น้ำในลำธารนี่แห้งเขาต้องขุดเป็นบาดาล นี่ลุงพันใหญ่เราแบกน้ำแล้วทุกคน ดูนู่น ลุงพันใหญ่แบกน้ำแล้วนะ
น้ำอะไร น้ำ35ดิ
<laughs> นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลงไปทำกับข้าวข้างล่างนะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าทำเสร็จอะไรเสร็จเผื่อขึ้นมานอนที่นี่นะครับผม
ไปทำข้างล่างกันดีกว่า ครับ
อาจจะมานอนที่นี่เพื่อเอาบรรยากาศแล้วก็ตอนเช้าจะดูบรรยากาศตอนเช้าฝั่งนี้ทุกคนนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะลงไปละทำกับข้าวบ้านลุงพันใหญ่ข้างล่างนู่นดีกว่าเห็นไหมตีนเขานู่นเลยนะครับ
หรืออยู่แค่โอ้อีเดี๋ยว
นี่ตอนนายอีก
ใช่เหรอ รู้ได้ไงวะเต้
โดนแต่เดบี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่ดิ
อืมไปดู
ผมจะเข้าเพเบอร์นะ
นะ อะไรวะ อะไรวะ ขั้นบันไดก็ยังไม่ได้ทำต่อพรุ่งนี้ดีกว่า
มันแปลกไหมล่ะ
ทำอะไรครับ ทำอะไรอยู่
หุงข้าวครับ
โอเค
เดี๋ยวพยายหุงข้าวอยู่ฮะ อันนี้ก่อไฟก่อนนะหุงข้าว ดูนี่มันจะติดไหม
นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ขึ้นมาถึงกระต๊อบเนี่ยก็เห็น ลุงพันใหญ่กำลังก่อไฟหุงข้าวนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปหาเก็บพืชผักในสวนนะครับผมหรือว่าผักป่าพืชที่เขาปลูกไว้นะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นกับข้าวกันทุกคนนะเพราะว่า เราก็อยู่กันแบบพอเพียงนะทุกคนนะเราก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายนะฮะ เก็บหญ้าเก็บผักเก็บพืชเก็บปูเก็บหอยนะครับก็กินไปวันๆนะลุงนะ
แต่เต้ไปก่อนที่จะมืดนะเพราะว่าตอนนี้ก็เวลา6
ใช่
โมง
ใช่แมลงที่ชอบทะเลาะไอเด่นเริ่มร้องแล้ว
เนาะ อืม
ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เลยทะเลาะกับไอเดน
<laughs> แมลงพวกนี้
แมงคนนี้มันบอกเวลานะครับ
ครับผมว่าเย็น
เวลา
หรือว่าใกล้หัวค่ำมั้ง
ประมาณ 6 โมงอ่ะ6 โมง 6 โมง
ครับผม
6 โมงครึ่งอย่างเงี้ยร้องอ่ะได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยิน นี่ น่าจะได้ยินอยู่ในกล้องโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปเก็บผักนะทุกคนนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะหุงข้าวนะ
ก็ ใช่ให้ลุงพ่อใหญ่หุงข้าวครับ
เฮ้ยทำไมไม่ทำมาสั่งกระป๋องเลยล่ะ
แก้วขี้ข้านี่ แก้วเป็นยอดทิ้ง
อ๋อไอ้แจ็คก็กิน มันไม่กินว่ะ เดี๋ยวแจ็คก็มาเดี๋ยวไปถ่ายที่มั้ง
อืม
อ๋อไอ้บูไปที่ไหน
ถ้าชนแดน
ไม่จอดรถอยู่นั่นน่ะ
ได้เลยแหละไอ้นี่อลิโย
ไปรถไอ้ดิ เอาคนนะจ๊ะ
นะครับผมตอนนี้ก็จะเดินเข้ามาในสวนอีกทีหนึงนะทุกคนนะ ก็จะมาหาพืชผักที่เก็บกินได้นะทุกคน ก็กำลังหามองอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะ ก็เป็นกับข้าวสัก2-3อย่างนะของเรา นะครับผมเป็นพืชผัก อย่างแรกที่เห็นก็ตอนนี้ก็มีมะเขือพวงมั้ง ทุกคนนะมะเขือพวง แล้วก็มียอดมะระตุ้งติ้งนะทุกคนนะหรือว่ามะระขี้นกนะครับผม แต่ก็ขมไป หน่อยหนึ่ง ก็เริ่มค่ำแล้วเราก็ต้องเอาที่อย่างไวดีกว่านะครับผมนะ คือผมเข้ามาใส่แล้วเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับผมตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาถึงอย่างในกลางสวนนะทุกคนนี่เลย นี่เลยครับผม ก็เป็นสวนที่ อยู่คนละฝั่งจากบ้านจังเกอร์นะทุกคนนะอยู่ฝั่ง บ้านบนเขาอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนนะก็เป็นสวนอยู่นี่แปลงหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งก็มีผักหลายอย่างนะครับผมนะ ก็มาดูกันว่าผมจะเก็บผักอะไรนะครับแต่ผมก็จะแนะนำจะอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้เรามาเก็บผักกันเลยครับ นะครับผมนี่ผักชิ้นแรกที่ผมจะเก็บก็คือเนี่ยครับผม ยอดฟักทองทุกคน โหยอดอวบๆอ่อนๆเลยทุกคนดูนี่ นี่ทุกคนดู อวบๆแบบอ่อนๆเลยนะเนี่ย นะครับผม นี่ผมรู้ว่าหลายคนไม่รู้ว่ายอดฟักทองมันกินได้นะ ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้แน่นอน เพราะว่ามันมีผงขนขาวๆของมันหลายคนอาจจะคิดว่ามันคัน แต่บางคนเนี่ยอาจจะรู้นะครับผมว่ากินได้นะครับผม นี่ยอดฟักทองนะครับผมนะ เก็บไปต้มนะทุกคนนะต้มจืดอร่อยมากๆนะครับ เป็นผักด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บนะทุกคนนี่เรามาเก็บต่อกันเลย นี่ครับผมอีกยอดหนึ่งนี่เลย นี่ นี่ครับนี่นะครับ ยอดสวยๆหลายยอดเลยนะ เราก็จะเก็บตรงที่เราหักได้นะพี่นะ นะครับผมตอนนี้ก็ใกล้ค่ำนะทุกคนนะผมก็ต้องรีบเก็บผักแล้วนะทุกคนนะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศเฉพาะ ยอดฟักทองให้ดูนะครับทุกคนนะที่ทานได้ก็ใครเคยทานหรือว่าไม่เคยทานคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมนะ ก็รสชาติมันหวานมันอร่อยดีนะทุกคนก็มีข้าวโพดด้วยนะทุกคนนะรู้สึกว่าเหมือนจะแก่แล้วแต่ทีนี้ ซึ่งเราไม่ได้ขอ ไว้หรือว่าลุงกับป้าเขากินหรือยังนะเราจะกินก่อนเขาไม่ได้นะทุกคน มันมีข้าวโพดแก่เราเนี่ย มีรอยหนูแท้ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะไปถามเขาว่านี่เห็นไหม ข้าวโพดนะครับรอยหนูแทะนะทุกคนกินได้แล้วนะ เม็ดเหลืองสวยแต่ว่าหนูแทะกินไปแล้ว ครับผมเราก็ไปบอก เอาลุงพันใหญ่นะทุกคนเพื่อ เขาจะกินนะครับผม เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไปเก็บไผ่ทักอย่างสองอย่างดีกว่าก่อนที่มันจะมืดนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ บ้านลุงพันใหญ่เลยละกันนะครับผม
เอาจริงเลยเต้กู
นี่
เอาจริงเว้ย
ได้ผักแค่นี้มืดแล้วคุณลุง
โอเค
ข้าวสุกยังนะ
ยัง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 
ข้าวเดือดแล้ว
ใจเย็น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  เดี๋ยวได้กิน
ครับผมอ่ะ
อันนี้คือช้อนเรา ใช้ไม้ไผ่
นะครับผม
คนข้าวนะครับ
ใช่ครับนี่เราจะมาดูลุงพันใหญ่
วิถีชีวิตของ
คนข้าว นี่ตอนนี้ข้าวเดือดแล้วผมกลับมาข้าวก็เดือดแล้วนะทุกคน
ชีวิตพันใหญ่อย่างนี้แหละใช้ชีวิตอยู่ในป่าก็อย่างนี้แหละ
นี่ เขาเดือดแล้วทุกคนนี่ก็การหุงข้าวด้วย เขาเรียกเตาอั้งโล่อันนี้เตาธรรมดานะ
ฟืน ฟืนครับ
นี่ฟืนไม้ฟืนนะทุกคนไม่ได้หุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้านะ
ใช้ฟืนอย่างเดียว
นี่เลย ลุงพันยายกำลังคนข้าวทุกคนนี่ ข้าวสวยๆ
โอ้ ข้าวมันเนี่ยข้าวใหม่มันเนี่ยเป็นก้อนเลย
เขาใหม่ที่ไหนแล้ว
มันเป็นข้าวใหม่ผสมกันเนี่ย ถ้าบิดดูว่านี่ เช็ดน้ำก่อน ได้ไปในป่าในใครหุงข้าวให้
เพื่อนๆ
ใช่เนี่ยมึงหุงกูว่ามึงหุงเองมากกว่า
ทุ่มหุงเป็นทำมอสนามอ่ะ
นะ บะกะบะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มทำกับข้าวเก่งไหม
เขาเก่ง แต่เขาไม่ทำ เขาแก่แล้ว
เนี่ย แก่ที่ไหนล่ะ ไอ้น้ำอายุอ่อน อ่อนกว่ากูอีก เน้นโทติก็
นี่โทคือ
นี่โทติไม่ได้โท
แล้วก็ผมระหว่างที่รอลุงพันใหญ่หุงข้าวเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเตรียมกับข้าวนะทุกคนนะ ก็จะมาดูผักของผมด้วยผมเอาผักอะไรมาบ้างนะผมจะให้ดูนะครับผมนะ
เพราะว่าเต้เนี่ยทำกับข้าวอร่อยนะครับ
ครับ
ผมชอบ เต้เนี่ยไปที่ไหนก็ทำกับข้าว โอเคเมียอยู่ที่บ้านเมียไม่ต้องทำกับข้าวเลยเขาทำเองหมด คนรักลูกรักเมียนะครับ
ครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะให้ดูผักที่ ผมเนี่ยไปถามมานะคือมันมืดแล้วอ่ะทุกคนนะก็เลยได้แค่นี้นะครับผมนะ
เต้มาแบบมืดๆอ่ะมันก็มืดอ่ะ
นะครับผมก็มี ยอดฟักทองนะทุกคนนะทุกคนก็หลายคนก็อาจจะรู้นะครับว่ากินได้บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับผมนะก็บางคนก็อาจจะไม่เคยกินไง แล้วก็มีมะเขือพวงนะครับผมได้แค่2อย่างแค่นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะผมก็จะมาเตรียมยอดฟักทองทุกคนนะต้องเอาหนวดมันออกนะครับทุกคนนะนี่หนวดนี่เขาเรียกว่าหนวด
เต้เนี่ยมาเยี่ยมป้าใหญ่ไม่มีอะไรกินแล้วมีแต่ผักนั่นแหละ
นะฮะแล้วก็ ครับผม แล้วก็จะ นะทำเป็นชิ้นๆนะทุกคนนะก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
แล้วเต้เอาน้ำ
นะผมมะเขือพวงนี่ก็เราก็จะเก็บอย่างนี้นะจะกินดิบนะครับผมนะส่วน ยอดเนี่ยเราจะ นี่เราก็จะตัดทุกคนตัดออกไป แล้วก็หนวดนะ นี่ก็จะตัดอย่างนี้ ชึบ นะครับ ตัดหนวดมันออกไปหนวดแก่ๆเขาเรียกหนวดแก่นะ ซึ่งหนวดอ่อนที่อยู่ตรงนี้เราไม่ตัดเรากินได้นะ นี่ ใบนี้ก็ไม่น่าจะแก่
ไอ้นี่ วันนี้ผมก็ได้พ่อครัวคนใหม่นะครับ
นี่ ครับผม
เต้นะครับโอ้โหทำกับข้าวเก่ง ผมไม่เก่งเรื่องผักหรอกแต่หุงข้าวก็พอได้อยู่
ใช่ของเขาพอได้ไม่เก่งเรื่องผักนะ
เรื่องผักนี่ไม่เก่ง เต้เลือกกับข้าวเนี่ยโหเชฟมือหนึ่งเลย
ใช่
อยู่บ้านใครทำกับข้าวมากกว่ากับเมียเมียกับ
ทำประจำ
นะ
อันนี้
เมียไม่ต้องทำเลยใช่ไหม
เมียก็ทำบ้างบางวันเราก็เหนื่อย
อ๋อ
บางวันเราก็ไม่เหนื่อยเราก็ทำ
นะ
วันไหนขยันก็ทำ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเต้ทำใช่ไหม
วันไหน ครับผม
วันนี้ ไอ้เหมียวจะกินเมนูอะไรครับ
เมีย
เต้มาแล้ว
เมียว่าจะกินเมนูข้าวคลุกกะปิไม่ได้กินนะไม่ได้กินนานแล้ว
ข้าวคลุกกะปิ <laughs> ตัวนี้เก่งตัวนี้เก็บจับหนูเก่ง เจ็ดสองแปด เดี๋ยวเช็ดบ้านก็โอ้โหบ้านก็
นะครับผมตอนนี้กับข้าวที่ผมได้เตรียมไว้ก็เสร็จแล้วนะคนก็มีพริกนะแล้วก็ มีเนี่ยทุกคนนะนี่ก็คือ อะไรนะยอดฟักทองนะครับผมแล้วก็มะเขือพวงนะครับผมแล้วก็มีหมูที่ผมนำมานะครับ
โอ้โห เต้วันนี้กับข้าวน่าจะอร่อยนะครับ
ครับผม สุดยอดไหม
แต่สุดยอดน่า
ครับผม
จะอร่อยกินข้าวครับมาเดี๋ยวมามีพวกมากินอีก
ครับผม
หลายคน
ก็จะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ว่าพันใหญ่มีกับข้าวอะไรบ้างก็ที่เตรียมไว้
ก็มี
โอเคเดี๋ยวผมนี้
ต้มไก่
ครับเดี๋ยวผมจะไปล้างไอ้นี้ก่อนแล้วก็จะต้มแล้ว นี่ผมอยากกินมากเลยเนี่ยยอดฟักทอง
แล้ว เรากับเห็ดโคนนี่เราจะทำไงกินก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่เห็ดคนดอกยักษ์เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวจะไปล้าง ยอดฟักทองก่อนนะทุกคนก็จะมาต้มละแกงจืดหน่อยนะ
มาแล้วมั้ง แม่มาแล้ว ก็ตอนนี้ก็เต้ทำกับข้าวให้ผมนะครับ
เดี๋ยวดูให้ผมด้วยนะ
โอ้โห ได้ได้ได้
ถ้ามันเดือดอะ
โอ้จะต้มอะไรครับ
ต้มจืดอันนี้ต้มจืด
ต้มจืดนะ ต้มจืดยอดฟักทองใช่ไหม
ต้มจืดยอดฟักทองครับผม
โอเค
ต้มจืดๆเลยอะ
28 ลงไปนะ ตำน้ำพริก
แป๊บหนึ่งฮะตามน้ำพริกจะเสร็จแล้ว
โอเค28ผมก็จะ รอร้อย
ใช้ได้
อะไรวะ
เลยนะครับผมก็แกงฟักทองเราเดือดแล้วใช่ไหมเรา
อ๋อต้ม
ได้โอ้ยเดือดแล้วโอ้โห
ยำฟักทองเดือดแล้วครับโอเค
เดี๋ยวต้องเอาช้อนมานั่นก่อน
เนี่ย อ่ะ อะไร ยังไง
กลับก่อนด้านนี้ไม่สุกเลย
ถูกแล้ว เนี่ยกลับก็ได้ โอเค อันนี้คือว่าถูกแบบนิ่มๆเลยนะ
อืม
เนี่ย
เอานิ่มหน่อย
เต้นี่เป็นเชฟ ที่ว่าทำกับข้าวอร่อย
ใช่เดี๋ยวปรุงรสหน่อยหนึ่งนะ
แต่ว่าผมชอบอ่ะ
จะซดน้ำมันหน่อยหนึ่งไง
โอเค
นะครับผมตอนนี้นะครับก็กับข้าวของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะมีหมูย่างนะครับผม ไก่นะครับผม แล้วก็มีน้ำพริกแล้วก็มะเขือพวงนะครับผมแล้วก็
โอ้โห
ต้มจืดยอดฟักทอง
ตลาดเต้นะครับ
ครับผม
มาบ้านพะยายเมื่อไหร่โอ้โห กับข้าวอร่อยครับ
ครับผม
โอเคผมชอบ
ครับผมก็
ยกโป้ให้เลยนะ
ยกโป้ให้อันนะครับ
เช็ด เช็ด
ครับผม ก็นี่ก็ใส่ยอดฟักทองกับซี่โครงหมูนะทุกคนนี่เลยเห็นไหมซี่โครงหมู
อร่อยอร่อยครับ
ครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมากินข้าวกันนะ
แต่ว่าเรากินแบบธรรมชาตินะ
หิวมากแล้ว ครับผม
เราอยู่แบบธรรมชาติ
มีผีไหม
พอเพียง ธรรม
<laughs> มีผีไหมพอเพียง
อ่ะ
มีผีไหมผมทำ
ผีไม่มีครับ ไม่มีผีผม ไม่มีผี ครับ
โอเคเรากินข้าวกันแล้วนะ
พอแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ยจะโทรเขาไปโทรโป เอามี น้อยอยู่เลย
นะครับผมตอนนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ บ้านแล้วนะพันใหญ่ก็ไปหาหน่อไม้แล้วนะครับผมแล้วก็ป้าสร้อยก็ไปทำงานเรา ส่วนแทนก็กลับไปในหมู่บ้านนะทุกคนนะก็เหลือผมคนเดียวเพราะว่า พวกเขาตื่นกันเช้านะทุกคนนะ ตื่นกันเช้ามากเลยตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวที่บ้านเลยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยว่าจะไปนอน บนบ้านนะบ้านเนินเขาของแทนนะครับผมนะ แล้วว่าบัตรกระต๊อบนะของแทนเนี่ยซึ่งไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะครับผมฝนก็เพิ่งหยุดตกไปไม่นานเองนะครับผมนะ ผมก็นอนเพลินเลยนะครับผมก็เมื่อคืนก็ทานข้าวเสร็จก็นอนกันเลยอากาศดีมากทุกคน นะอากาศหนาวเนาะเมื่อคืนนี้อากาศหนาว ครับผม ก็ไม่มีใครเหลือนอกจากเจ้าเหมียวนู่นเจ้าเหมียวอยู่นู่นเลยเมียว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 โอ้เจ้าเหมียว มาแล้วเหมียวเมียวเมียวเมียว นี่ นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็คงจะไม่ขึ้นไปแล้วครับผมเพราะว่าฝนตกแล้วมันลื่นด้วยนะครับผมนะฝนตกว่าจะเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่าเพราะว่าก่อนที่ผมจะเดินทางกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยฝนจะตกอีกไหมเนี่ยยินเสียงไก่ขันมาทุกคน โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ผมจะเดินเตรียมตัวเก็บของก่อนที่ผมเอามานะครับผมเมื่อวานแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะ